แม่สอนไปแล้วนี่ แม่สอนไปแล้วนี่ แม่สอนไปแล้วคือแม่สอนว่าใส่แบบนี้ถ้าหนูจะใช้พับอ่ะ เออแม่สอนไปแล้วนี่แล้วหนูก็กด แล้วหนูก็ทำไงต่อ เออ แม่สอน
โอเคเรากินเชิญเชิญเชิญทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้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 
กาแฟบอกนะ
อืม ไม่ใช่ทำอย่างนี้
ไหนไหนทำไงทำเป็นหรือเปล่าเล่นเป็นหรือเปล่า เล่นนั่งนั่งดิ
นี่ใส่ไปด้านบนนี่ อย่างนี้
นั่งลงนั่งไง นั่งลงแล้วก็เล่นดีกว่า มานี่ รัดไหมรัดเข็มขัดไหม รัดไหมไม่รัดใช่ไหม
ขึ้นหน้าเหรอ เฮ้ย
โยนไหมเล่นโยนไหม
ขึ้นหน้าแล้วเหรอ เราจะไปเที่ยวแล้วขึ้นหน้าแกลงเนาะ
อีกนะ อุ้ย
เอา warm ด้วยโอ้มี warm ด้วยเออ
เนาะโนโน่เนาะ ไม่ใช่ของหนูนะ
ไม่ใช่
อ่ะพี่จะจับโยนแล้วนะ ใครจะให้พี่จับโยนมาเร็ว
จริงอยู่ร้านด้วยไหนแบบนี้
ดูบางแท่น
อ๋อ
ตัวเอารถเต้นมากิน
แล้วเอาไปทำไมอ่ะ
มันไม่กล้าขับมาได้ไง
อ๋อ
มาด้ามัน
แล้วแม่เขาไม่เอารถตู้ไปอ่ะ
พี่คิมอยู่ติดตายหรอนะ
อ๋อ
น่าจะขับไปสองคันนะ พี่โยนมา เฮ้ย เอาอีกไหม เดี๋ยวเราไปวิ่งข้างในก่อนมันจะได้ไม่ติด มันก็ต้อง
กี่ไปก่อนวันนี้ก็ตัดของรู้